เราจะ move on จากเขาได้หรือเปล่า เรามาฟังคำนายความรักของชาวธาตุดินกันครับว่าคุณจะ move on จากแฟนเก่า คนรักเก่า คนคุยเก่าเนี่ยคนคนนี้ได้ไหม มาฟังคำนายกันครับ สวัสดีครับพี่หมีจากช่องหมีอ้วนดูดวงนะครับ ใครเข้ามาแล้วฝากกดติดตามกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ วันนี้จะพูดถึงธาตุดินกันนะครับ ได้แก่ราศีพฤษภ ราศีกันย์แล้วก็ราศีมังกรนะครับว่าคุณจะ move on นะครับจากเขาคนนั้นเนี่ยได้หรือเปล่านะครับ คนที่คนเป็นคุณคุยเก่านะครับ คนความรักเก่านะครับ หรือว่าคนที่เป็นแฟนเก่าเราเนี่ย เราจะทำยังไงถึงเราจะ move on ได้นะครับ แล้วมันจะเป็นไปได้ดีไหม ถ้าคุณจะ move on จากความรักในครั้งนี้ จะเป็นไปได้ดีสำหรับคุณหรือเปล่า มาฟังคำนายกันครับ ผมจะเปิดทั้งหมด 3 เซตนะครับ เซตละ 3 ใบเป็นคำถามแบบ random นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นที่เซตแรกกันเลยครับว่าคุณจะ move on จากความรักเนี่ยได้ไหมนะครับ เปิดมาดูในเซตแรกนี้ครับ ต้องบอกเลยว่าชาวธาตุดินเองนะครับ ค่อนข้างที่จะเป็นตัวของตัวเองมากๆนะครับ บอกเลยว่าถ้ารักใครนะครับ ชอบใครให้ใจใครเนี่ยมักจะเสียใจอยู่เสมอนะครับ เป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะเจ็บปวด เกี่ยวเรื่องความรักเนี่ยอยู่เยอะนะครับ เป็นตัวของตัวเองมากเกินไปนะครับ รวมถึงให้ใจเนี่ยมากเกินไปนะครับ ใครบอกก็ไม่ฟังนะครับ ใครยับยั้งเนี่ยก็ไม่ฟัง เพราะเชื่อในตัวเองนะครับ และเชื่อความเป็นตัวเองเนี่ยค่อนข้างเยอะ ปัญหาในเรื่องของความรักเนี่ยมีอะไรที่เข้ามาวนเวียนในชีวิตคุณอยู่เสมอนะครับสำหรับชาวธาตุดินนะครับ ราศีพฤษภราศีกันย์แล้วก็ราศีมังกรเนี่ยเป็นอะไรที่ค่อนข้างเจ็บปวดกับเรื่องของความรักมามากนะครับ แล้วก็เป็นอะไรที่ถ้าถามว่าเรื่องของความ move on เนี่ยผมบอกเลยว่า move on ได้ยากนะครับ แล้วก็ยังมีคนเก่าๆเนี่ยกลับมาวนเวียนกับคุณอยู่เสมอแต่ไม่ได้กลับมาเป็นตัวจริงหรือเป็นคนรักนะครับ เพราะว่าตัวคุณเองเนี่ยไม่ได้เปิดรับเขาเข้ามาเพราะกลัวว่ามันจะเจ็บอีกครั้งนะครับอ่ะเซตที่2นะครับเป็นยังไงบ้างนะครับ เราจะ move on จากเขาได้หรือเปล่านะครับ อย่างที่บอกไปนะว่าเขากลับมาวนเวียนในชีวิตนะครับ กลับมาวุ่นวายนะครับในบางครั้งนะครับ ทักมาหาทักมาคุยนะครับ สอบถามว่าเราเป็นยังไงแต่จริงๆแล้วเนี่ยผมบอกเลยว่าการที่เขาทักมาแบบนี้เนี่ยมันไม่ได้ช่วยให้เรารู้สึกดีขึ้นเลยนะครับ เพราะตัวเขาเองเนี่ยก็มีใหม่ไปแล้ว มีแฟนใหม่ไปแล้ว มีคนคุยใหม่ไปแล้ว มีคนรู้จักใหม่ไปแล้ว รวมถึงถ้าถามว่ารู้ดีใช่ไหมว่าเขาทักมาหาคุณเนี่ยเป็นอะไรที่เขาไม่ได้จริงจัง ไม่ได้จริงใจนะครับ คุณรู้ดีอยู่แล้วนะครับ คุณเลยไม่ได้เปิดรับให้เขาเนี่ยเข้ามาในเรื่องของความรักและความสัมพันธ์นะครับอ่ะเซตที่3นะครับเป็นไงบ้าง เราจะ move on จากเขาได้หรือเปล่านะครับ เปิดมาดูเซตนี้นะครับผมบอกเลยว่านะถ้าถามว่าในเรื่องของเชิงความรักแล้วเนี่ยผมว่าคุณ move on จากเขาไม่ได้หรอกครับนะ move on ได้ค่อนข้างยากครับ แต่อย่างที่ผมบอกไปว่าคุณจะโฟกัสกับตัวเองมากขึ้น รู้จักว่าตัวเองชอบหรือไม่ชอบ ยับยั้งใจเนี่ยมากขึ้นกว่าเดิมด้วยประสบการณ์นะครับในเรื่องของความรักที่มีเนี่ยจะทำให้คุณแกร่งขึ้น โตขึ้นนะครับมุ่งมั่นมากขึ้นตั้งใจมากขึ้น แล้วก็ไม่ได้เอาใจไปใส่เกี่ยวเรื่องความรักเนี่ยแบบเก่าแล้วนะครับนะเพราะว่าคุณจะเปลี่ยนไปถัดจากนี้ตามด้วยเรื่องของอายุไปเรื่อยๆนะครับถ้าถามว่าถัดจากนี้คุณจะโฟกัสเรื่องอะไรเรื่องงานครับมาเป็นอันดับแรกๆเพราะว่าการเปลี่ยนแปลงเรื่องงานของคุณกำลังจะมาถึงในเร็วๆนี้ครับอะไรที่คุณเคยคาดหวังว่าจะได้จะได้อย่างที่คุณ ในใจคุณหวังไว้นะครับรวมถึงความรักแล้วเนี่ยผมบอกเลยว่าเป็นอะไรที่ยากสำหรับคุณในเรื่องของการ move on แต่ก็ทำได้ดีครับผม